สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 15 15 นาทีเฉียดวิกฤตมรณะ เข้าฉายในญี่ปุ่นวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2554 และฉายในไทยวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2554 ในปีเดียวกัน เป็นเดอะมูฟวี่ลำดับที่ 15 ฉลองครบรอบ 15 ปีโคนัน ในครั้งนี้โคนันจะต้องไขปริศนาที่เมืองหุบเขา ซึ่งกุญแจในการไขปริศนาทั้งหมดจะอยู่กับเด็กชายที่สูญเสียความทรงจำไป แต่ทว่ามหันตภัยร้ายก็ได้เกิดขึ้นที่เขื่อนขนาดใหญ่นั้นถูกวางระเบิด โดยมีเวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น ก่อนที่มันจะทำงานและจะกลืนกินเมืองทั้งเมืองให้หายไป โคนันจะไขคดีและรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่ก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาเมื่อ 8 ปีก่อน ที่มีเด็กชายคนหนึ่งเขาชื่อโทมะได้วิ่งหนีการตามล่าจากคนร้าย จนเขานั้นพลัดตกหุบเขาหิมะไป ตัดมาในปัจจุบันในงานเปิดตัวรถไฟขบวนใหม่ที่ผู้ว่าอาซากุระนั้นกล่าวเปิดงาน ซึ่งผู้ว่าก็ได้รับจดหมายขู่จากบ่ายเมื่อวาน ข้างในได้เขียนว่าสวรรค์จะลงทัณฑ์ความชั่วช้าที่แกทำไว้เมื่อ 4 ปีก่อนทำให้ตำรวจนั้นต้องคอยคุ้มกันผู้ว่าตัดมาที่โคนันและแก๊งนักสืบเยาวชนที่กำลังจะไปนิทรรศการอวกาศ แต่โคนันก็สนใจคดีจดหมายขู่ของผู้ว่ามากกว่า ที่สารวัตรนั้นเล่าให้โมริฟังทำให้โคนันรู้เรื่องนี้ ขณะที่ลอดอุโมงค์โคนันก็ได้เล่าว่าอุโมงค์แห่งนี้วิ่งซ้อนกับทางรถไฟที่สร้างขึ้นใหม่ ขณะนั้นโคนันก็ได้เห็นคนที่น่าสงสัยที่อยู่ตรงอุโมงค์โคนันที่คิดว่าเขากำลังทำอะไรก็บังเอิญเห็นระเบิดที่ติดตั้งอยู่บนอุโมงค์ โคนันจึงให้ดร.อากาศะนั้นหยุดรถ จากนั้นโคนันก็กลับเข้าไปในอุโมงค์ด้วยสเก็ตบอร์ดที่สามารถวิ่งกลับหัวได้ด้วยอย่างกับไร้แรงโน้มถ่วง แถมยังสามารถโทรบอกสารวัตรด้วยเสียงของชิจิว่าให้หยุดรถไฟ เพราะมีระเบิดอยู่ ขณะที่รถไฟได้ทำการหยุด โคนันก็ได้ขวางทางรถเพื่อไม่ให้ไปต่อ จากนั้นระเบิดก็ได้ทำงานพอดี จนทำให้รถไฟนั้นทะลุล่วงลงมาที่ถนนด้านล่าง จนพุ่งไปบนถนนก่อนที่มันจะหยุดลงแบบเฉียดฉิวตัดมาที่การประชุมของตำรวจระเบิดที่คนร้ายใช้เป็นระเบิดพลาสติกที่กดจากรีโมทได้ในระยะไกล และด้วยโคนันที่ขวางทางรถในอุโมงค์ทำให้ไม่มีใครเสียชีวิตจากการระเบิดเลยแม้แต่คนเดียว โดยโมริก็ถูกเชิญมาร่วมการประชุมครั้งนี้ เพราะโคนันได้อ้างว่าโมริเป็นคนให้ไปขวางรถทำให้โมรินั้นได้ผลงานไปเต็มๆ โคนันที่ดูข่าวคิดว่าคนร้ายนั้นอาจส่งจดหมายขู่ผู้กลบเกลื่อนเป้าหมายที่แท้จริง ในการดำรงตำแหน่งของผู้ว่านั้นเขาเคยทำลายหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อสร้างเขื่อนเก็บน้ำซึ่งทุกคนในหมู่บ้านก็ย้ายออกแต่โดยดี จากนั้น 3 ปีให้หลังหมู่บ้านก็สร้างขึ้นใหม่ เมื่อสร้างเสร็จเขื่อนก็สร้างเสร็จอย่างรวดเร็วในเวลาเพียง 5 ปีต่อมา ซึ่งคนร้ายอาจเป็นคนที่คัดค้านการสร้างเขื่อนก็ได้ และในอาทิตย์หน้าก็จะมีการฉลองสร้างหมู่บ้านใหม่ ที่ผู้ว่านั้นได้ถูกเชิญไปด้วย แต่ด้วยคดีรถไฟที่ถูกระเบิดทำให้ผู้ว่านั้นไม่ได้ไป ตัดมาที่หมู่บ้านที่ครบรอบ 5 ปีและมีการฉลองที่แก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้มาเที่ยวกัน โดยมีรันโซโนโกะและโมริมาด้วยโคนันที่มาถึงก็ได้ขอแผนที่หมู่บ้านที่จุดบริการนักท่องเที่ยว ซึ่งคนที่อยู่ข้างๆก็ได้ขอแผนที่ทะเลสาบและหมู่บ้านเก่า ที่เขาอยากรู้ว่าบ้านของเขานั้นจมอยู่ตรงไหนของเขื่อน ขณะที่เขานั้นกำลังไป พี่แว่นคนนี้ก็ได้ทำเครื่องช็อตไฟฟ้าตก โคนันที่ถามพี่แว่น พี่แว่นก็ได้บอกว่าเอาไว้ป้องกันตัว ตัดมาในงานอาหารเย็นที่พวกรันและแก๊งนักสืบเยาวชนที่มาซื้อของฝากรันก็ได้นึกถึงชินจิจึงได้โทรหาทำให้โคนันนั้นต้องแอบรับสาย โดยที่ทั้งคู่นั้นห่างกันไม่ถึง 5 เมตร ขณะนั้นโคนันก็เห็นแก๊งนักสืบเยาวชนวิ่งไปไหนสักที่หนึ่ง โคนันที่เป็นห่วงจึงได้วางสายรันและวิ่งตามไป ซึ่งแก๊งนักสืบเยาวชนนั้นก็ได้แอบมาขี่ snowmobile จนพลาดและออกเส้นทางไปเรื่อยๆซึ่งในที่สุดก็ได้เสียหลักทำให้ snowmobile นั้นไม่สามารถใช้งานได้ จึงได้ติดต่อโคนันให้มารับ โดยขี่สเก็ตบอร์ดที่ด็อกเตอร์ดัดแปลงจนสามารถขี่บนหิมะได้ จนมาถึงที่ที่พวกเกนตาอยู่ ซึ่งก็ไม่สามารถยก snowmobile พอหนักเกินไปที่เด็กจะยกได้ แต่แล้วก็มีรถผ่านมาพอดี โคนันยังขอให้เขานั้นไปส่งที่บ้านพัก ซึ่งเขาเองก็คือคนที่คัดค้านการสร้างเขื่อน จึงไปอยู่ที่กระท่อมนอกหมู่บ้านที่เขาสร้างขึ้นเอง เขาชื่อมูโตะทาเคฮิโกะ ซึ่งก็มาพบเพื่อนของเขาจะมีคุณยามาโอะเคซึเกะที่ขอแผนที่เขื่อนกับหมู่บ้านเก่า คุณโทโอโนะมิซึกิกับคุณทาชิฮาระฟูยุมิ และคนสุดท้ายคุณฮิคาวะโชโกะที่ทำเครื่องช็อตไฟฟ้าตก ทุกคนนั้นรู้จักกันตั้งแต่เด็กและเจอกันในรอบ 8 ปี ก่อนหน้านั้นคุณยามาโอะนั้นได้ขับรถชนคนจนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต จึงได้มอบตัวกับตำรวจและเพิ่งพ้นโทษออกมาทำให้ก่อนหน้านั้นทุกคนนั้นไม่ได้รวมตัวกัน ส่วนคนที่ถูกชนตายเธอชื่อนัตสึกิ เป็นน้องสาวของคุณมิซึกิ ซึ่งคุณมิซึกิก็ยังไม่ให้อภัยคุณยามาโอะ ซึ่งคุณมูโตะก็ไม่ค่อยชอบคุณฮิคาวะ ที่เขานั้นได้ขายบ้านเกิดของตัวเอง และไปอยู่หมู่บ้านใหม่ แถมชักชวนพ่อแม่ของคุณมูโตะไปด้วย ตัดมาอีกวันที่ทุกคนนั้นมาเล่นหิมะ ด้วยเสียงดังของทุกคนที่เล่นกันก็ทำให้ชายคนหนึ่งนั้นที่นอนหมดสติอยู่ ได้คืนสติขึ้นมา และมองพวกโคนันที่กำลังเล่นกัน เขานั้นได้ขอพวกโคนันเล่นด้วย ก่อนที่คุณฟูยุมิจะเข้ามาและตกใจ ชายคนนี้ชื่อโทมะเป็นลูกของคุณฟูยุมิซึ่งเขานั้นตกลงมาจากหุบเขาหิมะเมื่อ 8 ปีก่อนหรือเป็นเด็กชายในตอนแรกเขาได้รอดชีวิตมาได้และหลับยาวนานมาถึง 8 ปีซึ่งที่โทมะตกหุบเขานั้นก็เป็นวันเดียวกับที่คุณยามาโอะนั้นขับรถชนคุณนัตสึกิตายพอดีซึ่งคดีของโทมะก็ถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไปดูหงส์ที่ทะเลสาบและพลาดตกเขาส่วนปู่และย่าของโทมะนั้นก็ถูกหิมะถล่มทับจนเสียชีวิตในก่อนหน้านั้นแล้วกว่าจะหาจนพบก็ใช้เวลามากกว่า 30 นาทีซึ่งปกติคนนั้นเมื่อถูกหิมะทับจะมีชีวิตได้แค่ 15 นาทีเท่านั้น ส่วนโทมะก็ความจำเสื่อมทำให้จำเพื่อนสมัยเด็กก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยตัดมาที่คุณมิซึกิที่พาทุกคนมาดูหงส์ที่ทะเลสาบก่อนจะพบรอยเท้าที่มีคนอยู่ตรงหิมะและใส่แจ็คเก็ตเขาน่าจะคือคุณฮิคาวะเมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็พบว่าคุณฮิคาวะนั้นได้ตายแล้วโมริจึงให้รันโทรแจ้งตำรวจแต่โคนันก็สังเกตว่าเครื่องช็อตไฟฟ้าของคุณฮิคาวะนั้นได้หายไปก็แปลว่ามีใครบางคนหยิบมันออกไปแต่รอยเท้าก็มีแค่รอยเท้าของคุณฮิคาวะเท่านั้นโคนันจึงคิดว่าคนร้ายคงเดินมาพร้อมกับคุณฮิคาวะและฆ่าเขาตรงนี้จากนั้นหิมะก็ได้ตกและกลบรอยเท้าทั้งคู่คนร้ายจึงได้เดินถอยหลังกลับไปเพื่อสร้างหลักฐานให้ดูเหมือนว่าคุณฮิคาวะนั้นมาคนเดียวหลักฐานที่ยืนยันก็คือหิมะที่ตกอยู่ในเสื้อโค้ทที่มีหิมะตกลงมาซึ่งคนร้ายก็ต้องรู้ว่าพวกโมริจะมาที่นี่และพบศพไม่งั้นแผนนี้จะไม่มีความหมายซึ่งใครสักคนก็สามารถลงมือได้ ตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงสาเหตุการตายนั้นเกิดจากหัวใจวายที่ผิดปกติที่คาดว่าจะโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าตำรวจจึงตรวจสอบที่อยู่ของทุกคนคุณยามาโอะแยกทางคุณฮิคาวะไปเดินในป่าคุณฟูยุมินอนเฝ้าโทมัสที่หลับอยู่ในบ้านคุณมูโต้อยู่ในกระท่อมของตนเองซึ่งดูจากรอยเท้าของคุณฮิคาวะแล้วคุณฮิคาวะน่าจะมุ่งหน้าไปทางกระท่อมของคุณมูโต้ก่อนที่คุณยามาโอะจะเล่าให้ฟังว่าคุณฮิคาวะเคยขอคุณมิสกิแต่งงานแต่ก็ถูกปฏิเสธตัดมาที่โคนันที่ได้คิดเรื่องคดีที่ทำไมคุณฮิคาวะถึงไปที่กระท่อมของคุณมูโต้เส้นทางที่ไปนั้นมาลับตาคนแถมยังไกลด้วยซึ่งถ้าเดินทางโดยถนนหลักก็จะขับรถไปถึงง่ายกว่าขณะที่ทุกคนนั้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้พบโทมัสที่มองหลุมฝังศพของสุนัขซึ่งเป็นตัวที่ช่วยโทมัสไว้เมื่อ8 ปีก่อนทำให้เขาเสียใจมากขณะนั้นพระอาทิตย์ก็ได้มาพอดีที่ภาพนั้นเมื่อสะท้อนกับเกล็ดหิมะแล้วจะเหมือนเพชรและยิบระยับทำให้โทมัสที่เห็นแสงนั่นเกิดรู้สึกปวดหัวเพราะความทรงจำที่กำลังกลับมาซึ่งก็มีเงาดำประจำการ์ตูนเรื่องนี้ที่เป็นคนร้ายจ้องมองอยู่ตัดมาในอาหารเช้าโคนันก็ได้เช็คแล้วว่าวันที่โทมัสตกหน้าผานั้นไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเพราะเมฆนั้นได้บังจึงไม่มีแสงแบบในวันนี้และในวันนั้นโทมัสได้เห็นอะไรกันแน่ ตัดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่ช่วยพาโทมะนั้นไปฟื้นความทรงจำโดยจะมีคนสะกดรอยตามไปด้วยส่วนโคนันก็ได้ตรวจสอบถามเพื่อนของโทมะในสมัยเด็กเธอนั้นได้มีรูปของโทมะที่เป็นรูปถ่ายเมื่อ8 ปีก่อนซึ่งโทมะก็พกกล้องส่องทางไกลไปตลอดเวลาจากนั้นโคนันก็ได้ไปตรวจสอบที่ห้องของคุณฮิคาวะจนพบข่าวที่คุณฮิคาวะตัดมาจากหนังสือพิมพ์มันคือข่าวการปล้นเพชรเมื่อวันที่ 15 เวลา 10 โมงที่มีคนบุกเข้าไปปล้นและแทงเจ้าของร้านจนเสียชีวิตมูลค่าอัญมณีที่ปล้นไปประมาณ 1,000 ล้านเยนแถมคนร้ายยังไม่ถูกจับตัวด้วยโคนันที่เอะใจก็ได้รู้ว่าวันที่ปล้นเพชรนั้นคือวันก่อนที่คุณยามาโอะนั้นจะชนคนตายขณะนั้นก็ได้มีระเบิดเกิดขึ้นที่เสาส่งสัญญาณมือถือทำให้สัญญาณนั้นถูกตัดขาดและไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้โคนันที่คุยกับไฮบาระจากเข็มขัดนักสืบก็ทำให้รู้ว่าพวกเกนตะนั้นได้พาโทมะไปที่ไหนสักที่ตัดมาที่พวกเกนตะที่พาโทมะมุ่งหน้าไปที่หน้าผาแต่แล้วพวกเกนตะก็ได้รู้ตัวว่ามีคนตามมาจึงได้พาโทมะวิ่งหนีทำให้โทมะเริ่มจำได้ว่าในวันนั้นเขาก็วิ่งหนีคนร้ายอยู่ ขณะที่ทุกคนนั้นเสียหลักจนล้มคนร้ายก็ได้เตรียมสไนเปอร์ยิงโทมะแต่ด้วยโคนันที่มาพอดีก็ทำให้คนร้ายนั้นยิงพลาดและได้ไล่ยิงพวกโคนันไปเรื่อยๆจนทุกคนนั้นเข้ามาหลบในถ้ำซึ่งโคนันก็ได้สันนิษฐานว่าคนร้ายนั้นอาจคือคุณยามาโอะและเขาก็คือคนร้ายปล้นร้านเพชรที่หลบหนี และหลบหนีมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ก่อนที่จะพลาดชนน้องสาวคุณมิซึกิจนเสียชีวิตเขาที่ลงมาดูศพก็เจอโทมัสที่อยู่ในเหตุการณ์ คุณยามาโอะจึงทำให้โทมัสสลบและพาไปด้วยเขาที่รีบร้อนจนทำให้รถเสียหลักก็ทำให้เพชรนั้นกระเด็นออกมาและเพชรที่กระจายออกมามันก็คล้ายกับตอนที่โทมัสนั้นเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่สะท้อนกับเกล็ดน้ำแข็งซึ่งในวันนั้นโทมัสที่ได้สติและวิ่งหนีก็ถูกคุณยามาโอะนั้นไล่ตามจนพลาดตกเขาคุณยามาโอะจึงได้ฝังเพชรไว้ที่หมู่บ้านเก่าและเข้ามอบตัวในข้อหาชนคนตายเมื่อออกจากคุกก็ได้พบว่าหมู่บ้านเก่านั้นกลายเป็นเขื่อนไปแล้วที่จมอยู่ใต้น้ำคุณยามาโอะจึงคิดจะปล่อยน้ำจากเขื่อนเพื่อขุดเพชรออกมาคุณฮิคาวะที่รู้เรื่องนี้จึงต้องการขอส่วนแบ่งจากคุณยามาโอะคุณยามาโอะจึงแกล้งตกลงและฆ่าคุณฮิคาวะเพื่อปิดปากและโยนความผิดให้คุณมูโต โดยหลอกคุณฮิคาวะว่าคุณมูโตนั้นรู้แผนการแล้วทั้งสองคนจึงเดินทางไปที่กระท่อมของคุณมูโตในเส้นทางที่ลับตาคนและคุณฮิคาวะก็ถูกฆ่าระหว่างทางและที่ระเบิดรถไฟก็คงเป็นฝีมือของคุณยามาโอะในตอนแรกผู้ว่าจะมาที่นี่ด้วยเพื่อเปิดงานถ้าผู้ว่ามาที่นี่นักข่าวและตำรวจก็จะมามากมายเขาจึงระเบิดอุโมงค์ทำให้ผู้ว่านั้นไม่กล้ามาที่นี่เพราะกลัวมีคนลอบสังหารอีกครั้งส่วนคุณโทมัสที่ฟื้นขึ้นมาก็ทำให้คนร้ายนั้นกลัวความจริงจะเปิดเผยจึงคิดจะฆ่าคุณโทมัสทิ้งตัดมาที่โคนันที่เดินทางมาที่เขื่อนที่คุณยามาโอะนั้นอาจมาติดระเบิดไว้ก็ได้โดยให้ทุกคนนั้นไปซ่อนเพื่อคุ้มครองโทมัสไฮบาระนั้นจะไปที่กระท่อมของคุณมูโต ส่วนโคนันจะไปสำรวจดู เมื่อโคนันมาดูก็ได้พบว่าผู้ดูแลเขื่อนได้สลบไปแล้วทุกคน ซึ่งระเบิดนั้นก็ถูกติดตั้งแล้วที่เขื่อนเรียบร้อย ก่อนที่ไฮบาระจะติดต่อมาและบอกว่าคุณโมโต้นั้นถูกทำให้สลบ โคนันที่ไม่ระวังตัวก็ถูกไฟฟ้าช็อตไปอีกคน ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดมาที่คุณยามาโอะนั้นไล่ยิงโคนันด้วย sniper แถมโคนันยังโดนเตะไปลูกขนุน และระเบิดนั้นจะทำงานในอีก 15 นาทีข้างหน้า ขณะที่โคนันนั้นกำลังจะถูกยิง แต่คุณมิซึกิก็ได้มาช่วยไว้ โดยเธอนั้นยิงโดนไหล่ของคุณยามาโอะได้แม่นมาก และคุณยามาโอะที่ไม่สิ้นฤทธิ์ก็โดนโคนันยิงยาสลบซ้ำ โทมะที่ตามมากับทุกคนพอได้ยินเสียงปืน แต่เมื่อโทมะเห็นหน้าคุณมิซึกิแล้วก็ทำให้โทมะนั้นความทรงจำกลับมา ว่าวันนั้นคุณมิซึกิผลักน้องสาวเธอจนล้ม ก่อนที่คุณยามาโอะนั้นจะพุ่งชนพอดี และคนที่ไล่ยิงพวกโคนันในตอนแรกก็คือคุณมิซึกิ เธอกลัวโทมะที่จำเรื่องนี้ได้ จึงคิดจะปิดปากโทมะ ก่อนที่คุณมิซึกิจะสารภาพ เธอนั้นไม่ได้ตั้งใจผลักน้องสาว เธอกลัวโทมะที่เห็นเหตุการณ์ จึงไล่ยิงพวกโคนันในป่า ซึ่งเธอนั้นก็ไม่อยากทำ โคนันที่รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจ เพราะเธอนั้นเป็นนักแม่นปืนที่แม่นยำมาก ซึ่งยิงไหล่คุณยามาโอะได้อย่างแม่นยำ ถ้าเธอคิดจะฆ่าพวกโคนันจริงๆ พวกโคนันคงไม่รอด แต่ทุกคนก็ลืมเรื่องอะไรไปบางอย่าง เพราะระเบิดนั้นกำลังจะระเบิด ทุกคนจึงรีบวิ่งหนีจากเขื่อน ซึ่งถ้าเขื่อนแตกน้ำทั้งหมดจะไหลไปที่หมู่บ้านทำให้หมู่บ้านนั้นจมอยู่ใต้น้ำ จนในที่สุดเขื่อนกั้นน้ำนั้นก็ได้แตก จนน้ำไหลไปทางหมู่บ้าน โคนันจึงคิดแผนในการเปลี่ยนทางน้ำไหล โคนันจึงขับสเก็ตบอร์ดเข้าไปในป่า เพื่อไปดักทางน้ำที่จะมาถึง ซึ่งสเก็ตบอร์ดของโคนันนั้นก็ถึงขีดจำกัดแล้ว โคนันจึงใช้ลานสกีเพื่อทำให้ลานนั้นถล่มลงมา และด้วยหิมะที่ถล่มนั้นจะสามารถเปลี่ยนทางน้ำได้ โคนันที่ทำไปสักพักสเก็ตบอร์ดก็ได้พังพอดี โคนันที่เจ็บใจตัวเอง ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น หิมะนั้นได้เกิดถล่ม โคนันจึงต้องหาทางหนี แต่มันก็ไม่ทัน หิมะนั้นได้กลืนโคนันให้หายไป พร้อมกับน้ำที่ไหลมา และโดนหิมะสกัดจนเปลี่ยนทิศทางทำให้หมู่บ้านนั้นรอดมาได้ ทุกคนจึงช่วยหาโคนันที่ถูกฝังในหิมะ โดยมีเวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น ซึ่งก็ผ่านไปแล้ว 12 นาที รันจึงโทรหาโคนันเพื่อฟังเสียงมือถือ เมื่อรู้ตำแหน่งแล้วทุกคนจึงช่วยกันขุด แต่ก็เจอแค่โทรศัพท์เท่านั้นทำให้ทุกคนสิ้นหวัง เพราะเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง1 นาทีเท่านั้น โคนันที่ได้ยินเสียงเรียกของรัน ก็ได้กดเข็มขัดจนทำให้ลูกบอลนั้นลอยออกมาจากหิมะ เพื่อบอกตำแหน่ง จนเจอโคนันในที่สุด และในภายหลัง เพชรนั้นก็ถูกขุดขึ้นมาจากตำรวจ ส่วนคุณยามาโอะนั้นก็ถูกจับเข้าคุก และคุณมิซึกินั้นก็ถูกสอบปากคำในเรื่องว่า 8 ปีก่อนที่เธอผลักน้องสาวจนถูกรถชน แล้วก็จบโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 15 15 นาทีเฉียดวิกฤตมรณะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ